สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำนายฝันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นของคนที่นอนหลับแล้วฝันเห็นกวางนะครับ มารอชมกันว่าจะมีความหมายว่ายังไง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ไปชมกันเลยครับ สำหรับใครที่นอนหลับแล้วฝันเห็นกวาง ฝันเห็นเขากวาง หรือได้จับต้องลูบคลำกวาง จะมีการทำนายว่า อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนยศ หรือเลื่อนตำแหน่งจากงานที่ทำอยู่ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะทำให้ต้องโยกย้ายสถานที่ทำงานและที่อยู่อาศัยอีกด้วย มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างนะครับ เลขเด่นคือเลขสอง เลขรองคือเลขเจ็ด ส่วนเลขนำโชคคือ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สอง สำหรับการทำนายทายทักเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สำหรับใครที่เป็นนักเสี่ยงโชค ควรเล่นแต่พอประมาณ ไม่ให้เดือดร้อนครอบครัวและเงินในกระเป๋านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ